ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจน ทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็มากับอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ปัญหานี้นะครับนายช่างจนเจอบ่อยนะครับ บางทีนะครับ มือถือทุกวันนี้นะครับ เราซื้อมาใช่ไหมแล้วก็เราใส่ซิมเข้าไปใช่ไหมครับ แต่เราไปดูที่รายชื่อ ในซิมไม่มีเลยอ้าวเราไม่ได้ก๊อปปี้จากเครื่องเก่ามาหรือเปล่านะครับ ไปดูที่เครื่องเก่า ก็ไม่มีรายชื่ออ้าวแล้วรายชื่อมันหายไปไหนใช่ไหมครับอาการนี้นะครับ ถ้าใครเป็นอาการนี้อยู่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มือถือทุกวันนี้นะครับ บางรุ่นนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ส่วนมากจะเป็นที่ Oppo Vivo ประมาณนี้นะครับ ที่นายช่างจนเจอ หลายๆคนนะครับ ก็ ใส่ซิมปุ๊บนะครับ รายชื่อไม่มานะครับ รายชื่อไม่มาเลยนะครับ อันนี้พูดถึง Android นะครับ ไม่ใช่ iPhone นะครับ ถ้าเป็นพวก iPhone ต้องเมมเข้าไปใหม่นะครับ เมมไปใหม่เลย ถ้าใครใส่ซิมนะครับ ต้องเมมใหม่นะครับ iPhone จะเก็บรายชื่ออยู่ในเครื่องเท่านั้นนะครับ ไม่อ่านรายชื่อในซิมนะครับ แต่ถ้าใครเป็น Android นะครับ ทุกวันนี้มันจะมีรุ่นแปลกๆอยู่นะครับ ใส่ซิมเข้าไปปุ๊บ รายชื่อไม่มานะครับ ทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เสียบซิมเข้าไปที่เครื่องเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆไปที่รายชื่อตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่รายชื่อนะครับ จะมีรายชื่อนะครับ สมมุติว่ารายชื่อ ไม่มี รายชื่อไม่มีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้เป็น ซัมซุงของนายช่างจนนะครับ จะมีรายชื่ออยู่นะครับแต่ทุกรุ่นใหม่ๆนะครับ จะไม่มีรายชื่อนะครับ ถ้าไม่มีรายชื่อนะครับ ให้เราไปที่จุด3จุดมุมบนขวาตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่ไม่มีรายชื่อมาเลยแบบนี้นะครับ มุมบนขวาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วมาที่ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็รายชื่อที่จะแสดงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ รายชื่อที่จะแสดงนะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ติ๊กรายชื่อทั้งหมดนะครับ ก็คือจากโทรศัพท์ แล้วก็จากซิมการ์ดเลยนะครับ ถ้าบางคนจะมีแค่โทรศัพท์แบบนี้เห็นไหมครับ จะมีแค่โทรศัพท์แบบนี้ก็คือเครื่องจะอ่านแค่รายชื่อในโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆให้มารายชื่อทั้งหมดนะครับ หรือมารายชื่อในซิมการ์ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่บางรุ่นนะครับ แต่บางรุ่นนะครับ กดรายชื่อทั้งหมดนะครับ ก็ยังไม่มานะครับ กดรายชื่อทั้งหมดก็ยังไม่มานะครับ ทำยังไงนะครับ มันจะมีนะครับ อีกรุ่นแบบหนึ่งมันจะมีแบบว่านะครับนำเข้ารายชื่อจากซิมนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ นำเข้ารายชื่อจากซิมลงโทรศัพท์นะครับ ก็ มาที่ตรงนี้นะครับมาที่ มาที่ตรงนี้นะครับตั้งค่าตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จัดการรายชื่อนะครับถ้าไม่มานะครับ จัดการรายชื่อนะครับแล้วก็นำเข้านำออกรายชื่อ แล้วก็นำเข้าจากซิมนะครับเดี๋ยวนายช่างจนลอง เห็นไหมครับ ก็มาตรงนี้นะครับนำเข้าตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะนำเข้าจากตรงไหนไปตรงไหนเห็นไหมครับจากตรงไหนไปตรงไหน ถ้าเรากด ตรงนี้นะครับกดที่แบบนายช่างจนบอกอันดับแรกนะครับมาที่ ตั้งค่านะครับรายชื่อที่จะแสดงถ้าเรามากด รายชื่อแสดงทั้งหมดเสร็จปุ๊บแล้วรายชื่อ ในซิมมันไม่ขึ้นนะครับรายชื่อในซิมมันยังไม่ขึ้นอีกนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ จุด3จุดตรงนี้แล้วก็มาจัดการรายชื่อนะครับ แล้วก็นำเข้านำออกรายชื่อนะครับแล้วก็กดนำเข้านะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับนำเข้าจากตรงไหนนะครับจากซิม นะครับเพราะว่ารายชื่อในซิมไม่มีใช่ไหมครับนำเข้าจากซิมก็กดที่ซิมนะครับ แล้วก็กดเลือกทั้งหมดตรงนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ พอกดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ55รายชื่อนะครับ ก็กดที่โทรศัพท์นะครับเพราะว่า เรากดที่ซิมแล้วใช่ไหมครับ55รายชื่อ เราจะเอาไปไว้ที่โทรศัพท์ใช่ไหมครับเราก็กดที่โทรศัพท์ปุ๊บ แล้วก็กด นำเข้าปุ๊บเห็นไหมครับ กำลังนำเข้ารายชื่อนะครับจากซิมลงเครื่องเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้ายังไม่ขึ้นก็ทำแบบคลิปนี้ของนายช่างจนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายช่างจนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครที่รายชื่อในซิมไม่ขึ้นนะครับก็ทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ